ฝากกดติดตามและกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเด็กเบียวด้วย สวัสดีชาวเบียวทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับช่องเด็กเบียววู้ฮู้วู้ฮู้ วันนี้ Shadow จะมารีวิว อ่าไททัน ทีวีวาเลนไทน์นะ อันนี้ก็ไม่ใช่ของ Shadow หรอก Shadow ไปยืมรามย่างมารามย่างอยู่ นู่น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  แล้วก็ Shadow ก็มากับ เอฟ ซี ของรามย่างทั้งสอง ไปเรามารีวิวกันเลยดีกว่า ใช้เงินค่าวาง ห้าพัน นะท่านผู้ชม อ่า cooldown damage หกพันสองร้อย cooldown สามวิ ระยะสิบห้า อืม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ buff ไม่ไม่ทำลายนะ buff ไม่ทำลาย จะเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กัน stun หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สอง damage แปดพันหกสิบ cooldown สามระยะสิบหก เออก็ โอเคนะครับท่านผู้ชม ขั้นสุดท้าย damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า cooldown สองจุดเก้าระยะเท่าเดิมเลยสิบหก แถมตัวนี้สามารถวางได้แค่สามตัวนะครับท่านผู้ชมวางได้แค่สามตัว อ่าวางได้แค่สามตัวนะนี่นี่นี่ วางได้แค่สามตัว limit อยู่สามตัว ถ้าเป็นพวกไททันจะ limit อยู่สามตัวนะครับท่านผู้ชม มาเราจะมา buff ระยะกันนะท่านผู้ชม เอ้ยไม่ใช่ buff ระยะ buff damage damage จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ด พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ต้องมีจุดห้าเดี๋ยวเนี่ย โอเค มา เราจะมา buff ลด cooldown แล้วก็ buff ระยะกัน นะ ระยะจะอยู่ที่ยี่สิบสี่ cooldown จะอยู่ที่สองจุดสองถือว่าก็ดีใช้ได้อยู่นะ ดีในระดับหนึ่งเลย damage ถือว่าแรงมากๆ แต่ cooldown นานไปหน่อย โอเคนะนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอจบไปด้วยภาพ เอฟ ซี เหล่าหลำหลาม แล้วก็พี่หลามย่าง ไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ติดตาม ขอบคุณคนที่กดหัวใจ ขอบคุณคนที่แชร์ให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ใครกดติดตามขอให้โชคดี กดหัวใจอีกทีมีแต่รอยยิ้ม